คุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศของขุนพล SCG Muangthong United ของเราในการกลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการทยอยกันมาฝึกซ้อมบ้างแล้วนะครับในส่วนของนักเตะที่ยืมตัวนะฮะหลายต่อหลายคนก็กลับมาซ้อมให้สลาวิซ่ายูคาโนวิชได้เห็นตัวอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงนักเตะกำลังหลักๆจากซีซั่นที่แล้วนักเตะต่างชาติหลายต่อหลายคนก็เริ่มทยอยกันกลับมาแล้วนะฮะจะมีเพียงแค่ขุนพลทีมช้างศึกทีมชาติไทย7คนเท่านั้นนะครับที่หลังจากจบโปรแกรมการแข่งขันสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกพวกเขาไม่ได้พักเลยนะฮะทางสโมสรและยอกก้าเองก็เลยปล่อยตัวขุนพลทีมชาติไทยของเราให้พักผ่อนสักระยะหนึ่งนะครับเป็นวันที่ทั้งหมดกลับมารวมตัวกันซ้อมเพื่อเกมอุ่นเครื่องกับทีม PSV Eindhoven ในวันที่ 8 มกราคมนี้ครับก็ถือว่าเป็นงานหนักของสโมสร SCG Muangthong United ของเราพอสมควรนะครับกับการเจอจ่าฝูงของฟุตบอล จากประเทศฮอลแลนด์ในปัจจุบันนี้อย่าง PSV Eindhoven เพราะที่มาเนี่ยไม่ใช่ช่วงปิดซีซั่นนะครับเป็นช่วงระหว่างแข่งขันด้วยพวกเขาค่อนข้างจะพีคพอสมควร และที่สำคัญเขาเอาจริงนะครับกับการแข่งขันในวันที่ 8 นี้นะฮะเพราะฉะนั้นขุนพลกิเลนผยองของเราจะต้องเรียกความฟิตและความเข้าใจเกมกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับก็ขึ้นอยู่กับมันสมองของสลาวิซ่ายูคาโนวิชยอกก้าของเรานะฮะจะจัดเกมแบบไหนจะจัดแท็กติกแบบไหนในเกมที่เราเป็นรองแบบนี้แหมก็น่าดูเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นการวัดกึ่นของยอกก้าไปไกลๆเพราะว่าใน ACL นะฮะ AFC Champions League เราก็ต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่าเราทุกทีมอยู่แล้วครับและนี่นะครับคือภาพบรรยากาศของการฝึกซ้อมรวมตัวกันครบที่สุดนะฮะมาฝากสาวกกิเลนผยองของเราทุกคนครับยังจะมีนักเตะจากเกาหลีนะฮะอย่างลีควานชอนและเพื่อนๆนะครับยังติดภารกิจอยู่ที่ประเทศจีนอยู่นะครับก็จะตามมาทยอย พบกับเพื่อนๆเร็วๆนี้ครับนอกนั้นก็ถือว่าครบกันหมดแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับและจากการซ้อมในวันที่ 2 มกราคม 2556 โอ้ปีใหม่แล้วนะฮะวันนี้ก็มีนักเตะใหม่หลายต่อหลายคนนะครับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมของเราหนึ่งในนั้นคือจูนินโยอดีตนักเตะเก่าของ BBCU นะครับเขาคนนี้ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมอาชีพหลายต่อหลายคนว่าเป็นนักเตะที่เก่งมากสามารถยกระดับของทีม BBCU ให้ดิ้นรนหนีการตกชั้นในช่วงเลกที่ 2 ได้เป็นอย่างดีเลยถึงแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วทีม BBCU นั้นจะตกชั้นไปแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าองค์ประกอบโดยรวมของทีมอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าดูเฉพาะ รายบุคคลจูนินโญ่นี่ถือว่าเด่นมากๆครับ และเขาก็มาร่วมซ้อมกับสโมสรของเรานะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะฮะในเรื่องของสัญญาก็จะตามมาให้สาวกกิเลนผยองของเราได้รับชมในวันถัดไปครับ
ช่วงเช้าขุนพลทีมชาติ 7 คนไปเช็คร่างกายที่โรงพยาบาลกรุงเทพแล้ว และนี่คือช่วงเย็นอีกกลุ่มหนึ่งที่แยกซ้อมทิศทางก่อนเจอ PSV วางเป้าหมายยังไงครับพี่
ก็คงเป็นชุดที่ผสมกันนะครับชุดผสมกันระหว่างผู้เล่นตัวหลักทีมชาติแล้วก็ในส่วนของผู้เล่นที่ซ้อมตรงนี้เพราะอย่างที่บอกครับช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เราทดสอบผู้เล่นหลายๆคนที่เข้ามาใหม่รวมถึงนักเตะต่างชาติหลายๆคนด้วยที่เข้ามาเพราะนั้น
อืม อืม อืม
ในแมตช์ที่จะเจอ PSV เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของทีมที่ผสมกันนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสมรรถนะของทีมชาติที่กลับมาด้วยว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนใครสามารถลงเล่นได้ลงเล่นไม่ได้หรืออะไรยังไงแล้วก็อาการบาดเจ็บอันนี้ต้องเช็คดูอีกทีเพราะวันนี้เพิ่งเป็นวันแรกที่ไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพมาผลยังไม่ออกมาคาดว่าผลน่าจะออกมาพรุ่งนี้เราจะรู้ว่าใครที่สามารถจะเล่นได้บ้าง
อืม เออ
และเล่นได้ในช่วงสั้นๆประมาณ 10-20 นาทีอะไรเงี้ยครับผม
เออ คาดหวังผลการแข่งขันไว้แค่ไหนฮะ
ก็ทางนู้นเขาก็เป็นทีม
เออ
ชุดใหญ่มานะครับทางทีมชุดใหญ่มาเราก็
ครับ
ผมคิดว่า น่าจะสู้กันสนุกผมคิดว่าน่าจะสู้กันสนุกถ้าถึงจะแพ้ก็คงจะแพ้ไม่ขาดแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแข่งขันที่สู้กันสนุกเพราะว่า
อืม
เขาก็มา ซีเรียสแมตช์เหมือนกัน
อืม
และต้องยอมรับอย่างว่าโดยศักยภาพโดยทีมเขาแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนือกว่าทีมไทยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมคิดว่าในแมตช์นั้นเราน่าจะสู้ได้สนุกเพราะว่านักเตะของเราที่มาแต่ละคนเนี่ยกระหายอยากจะทดสอบตัวเองเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะโชว์ผลงานได้เข้าตาโค้ชมากแค่ไหน
เออ อา
อย่างนั้น
ครับอย่างวันนี้จะมีข่าวในเรื่องของจูนินโญ่ตามหน้าเว็บบอร์ดทั่วไปมากเลยฮะแต่ถ้าสังเกตก็จะเห็นมีอาลีมีจอรินมีอีกหลายต่อหลายคนที่เป็นนักเตะยืมตัวกลับมาฮะคือเป้าหมายนักเตะต่างชาติยังไงครับพี่การ
เป้าหมายนักเตะต่างชาติตอนนี้อยู่ในช่วง ให้โค้ชดู
อืม
มาทดสอบฝีเท้า
อืม
ว่า สามารถเล่นกับเมืองทองได้ไหม
อืม
และตำแหน่งที่ขาดเนี่ย ใช่เป็น นักเตะคนนี้ไหมอะไรเงี้ยมากกว่าคือตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการที่เอามาให้โค้ชดูว่านักเตะทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืม อืม
รวมถึงนักเตะที่เสริมเข้ามาด้วยเนี่ย
อืม
โค้ชคิดว่าใครที่มีศักยภาพและสามารถจะเล่นที่เมืองทองได้แล้วก็สามารถเติมเต็มในส่วนที่เราขาดได้จากฤดูกาลที่แล้วว่างี้ดีกว่า
ครับแต่ว่าอนาคตก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่จะมีนักเตะดังๆหรือมีชื่อหรือมีความสามารถย้ายเข้ามาในโควต้าต่างชาติ
ใช่ครับมีครับมีโอกาสเพราะว่าถ้าหลังจากภายหลังที่โค้ชได้นั่งดูแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่า ยังขาดตรงไหนอีกที่คิดว่ายังไม่เพียงพอเนี่ยทางเราก็จะสนับสนุนเต็มที่อันนี้ขึ้นอยู่กับช่วงระยะเวลาอย่างที่บอกครับช่วงนี้
อืม
เขาเพิ่งซ้อมมาตั้งแต่วันที่ 24 ธันวานะครับจนมาถึงตอนนี้แล้วก็ นักเตะต่างชาติเพิ่งรวมตัวกันจริงๆเนี่ยเมื่อสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้ววันนี้ที่2วันแรกของการฝึกซ้อมเพราะนั้นผมว่าต้องให้เวลาเขาสักอาทิตย์2อาทิตย์เราถึงจะรู้ว่าในส่วนที่ขาดออกไปอีกทีเนี่ยยังมีใครอีกบ้างที่เขาต้องการเพิ่มเติม
ครับงั้นก็เกมกับ PSV ก็ เขาก็จริงจังเราก็ค่อนข้างจะจริงจังพอสมควรก็เป็นเกมสนุกแน่นอนผลการแข่งขันก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง
นะครับใช่ครับก็น่าจะสนุกเพราะว่า
เออ
ผมว่าถามโค้ชก็ดูแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นธรรมดาที่เราเพิ่งเตรียมทีมมาได้จริงๆเนี่ยหลังจากปีใหม่มาเนี่ยหลังจากเบรกมาเนี่ยก็
อืม
ไม่กี่วันเอง
อืม
นะครับวันที่2ถึงวันที่8นี่ก็มา6วัน
อืม
6-7 วัน ซึ่งถามว่าจริงๆนักเตะจะพร้อมขนาดนั้นไหม มันก็คงจะยังไม่ใช่ถึงช่วงที่พีคที่สุดหรือดีที่สุดแต่ถามว่าด้วยศักยภาพนักเตะของเมืองทองที่มีอยู่แล้วเนี่ย
อืม
แล้วลงไปเนี่ยผมเชื่อว่าโดยมาตรฐานที่สูงอยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ลงไปเนี่ยน่าจะสู้ได้อย่างสนุกครับ
ครับขอบคุณครับพี่การ
ครับ